มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบลล่าอวดลุควันวาเลนไทน์แซ่บปังมากแม่ เบลล่าราณีนางเอกสาวสวยมากความสามารถนะคะ นอกจากเธอจะเป็นนักแสดงแล้วล่าสุดยังมารับบทบาทยูทูบเบอร์สาวอีกด้วยค่ะ หลังจากเป็นโสดนะคะ ออร่าความสวยก็พุ่งกระจาย ยิ่งเห็นก็ยิ่งเปล่งประกายมากยิ่งขึ้นนะคะ แถมเจ้าตัวเองก็ยังดูจะไม่สนใจเริ่มต้นรักครั้งใหม่ เป้าหมายก็คือมีเวลาว่าง ให้นอนได้เต็มที่ เร่งหาเงินเพื่อที่จะดูแลครอบครัวในอนาคตอย่างเต็มกำลังด้วยค่ะ ล่าสุดเบลล่าเองอวดลุคสดใสกับเทศกาลวันวาเลนไทน์กับชุดสุดแซ่บนะคะ บอกเลยค่ะว่าซูดปากมากแม่ สวยปังไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆค่ะ ไปชมภาพกันเลยดีกว่านะคะ เบลล่าอวดลุควันวาเลนไทน์แซ่บปังมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ